สวัสดีครับ ผมซาบิทวากัฟไรเดอร์ครับ ปัจจุบันเป็นเจ้าของ SR 400 Chopper Old School คันนี้ครับ รถสไตล์นี้ได้แรงบันดาลใจมาจากการดูคลิปของอเมริกาครับ เป็นคลิปสเก็ตบอร์ดของอเมริกาครับ ในการขี่ chopper ไปทัวร์สเก็ตตามรัฐต่างๆครับ ผมเป็นคนชอบเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่แล้วครับ แล้วก็เลยคิดว่าอยากจะมี chopper แล้วเหน็บสเก็ตไปทัวร์สเก็ตตามที่ต่างๆในเมืองเหมือนกันครับผม ก็เลยเริ่มที่จะปั้นคันนี้ขึ้นมาจากการที่ตัวเองเล่นสเก็ตบอร์ด รถคันนี้ถ้าให้ไล่ทั้งคันก็ทำเกือบหมดทั้งคันนะครับ คันนี้ทำจากสำนักดีด่ง Custom นะครับผม สไตล์ custom ทั้งคันเลยก็มีชุดหน้าเป็น glider หรือหน้าสแลกครับล้อหน้า 21 หลัง 18 ครับ เป็นสไตล์ chopper อยู่แล้ว ตัวเฟรมยิงเฟรมมาทั้งคันครับ แล้วก็ถังหยดน้ำเบาะ King and Queen ครับ แล้วก็ sissy bar งานสีจากผมเองครับทำงานสีเองครับแฮนด์เป็นแฮนด์กระเช้าครับ แต่ว่าจะยกเฟรมให้ดูสูงขึ้นหน่อยตามสไตล์ของผมเองครับ เพราะว่าผมเป็นคนตัวสูงอยู่แล้ว รถ custom ในอุดมคติ มันเป็นรถที่ไม่มีจุดตายตัวครับผม แค่คุณเปลี่ยนอะไรบางอย่างในตัวรถมันก็คือการ custom แต่ถ้าให้คำว่า custom จริงๆของมันอ่ะผมว่าคุณแต่งยังไงก็ได้ให้มันเป็นตัวเองที่สุดอะครับผม อยากจะฝากถึงคนที่อยากเล่นรถแนวนี้ประเภทนี้หรือแนว custom นะครับ พยายามเล่นรถตามใจตัวเองครับ มีกำลังเท่าไหนเล่นแบบนั้นครับไต่ไปตามระดับตามกำลังทรัพย์ตัวเองดีกว่าครับ แล้วมันจะเป็นตัวคุณเองมากกว่าครับผม สำหรับคนที่อยากติดตามผมและสไตล์ของพวกผมได้ที่ Facebook ของผมเอง Sabit SABIT แล้วก็ BPM Skater นะครับผม แล้วก็มีเพจ Waguf Rider ครับ เพิ่งเปิดมาไม่นานก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามรถคันนี้ได้ที่นิตยสาร Motocross and Moto Big Bike Magazine เล่มที่ 504 ครับผม แล้วเจอกันครับผม